สวัสดีท่านผู้ชมนะคะ วันนี้ปู่ฤาษีวัดสว่างธรรมบันดาลเมตตาลายเส้นตัวเลขโชคลาภโค้งสุดท้ายเน้นๆนะคะ ตัวเลขลายเส้นชัดเจนไม่ต้องแปลยากนะคะ ขอให้ท่านผู้ชมเฮงๆรวยๆมีโชคลาภก้อนใหญ่นะคะ ในงวดวันที่1ธันวาคม 2566 นะคะ ด่วนนะคะด่วนสุดๆ โค้งสุดท้ายนะคะท่านผู้ชมสำหรับเลขเด็ดลายเส้นตัวเลขโชคลาภปู่ฤาษีวัดสว่างธรรมบันดาลนะคะ ท่านเมตตาให้มาสดๆร้อนๆเลย เดี๋ยวนี้เลยนะคะท่านผู้ชมมาค่ะท่านผู้ชมมาดูโชคลาภก้อนใหญ่นะคะ มาดูลายเส้นตัวเลขโชคลาภนะคะ อันนี้ก็คือลายเส้นตัวเลขโชคลาภนะคะ ปู่ฤาษีวัดสว่างธรรมดาลนะคะ ท่านเมตตาให้มาตอนนี้เลยสดๆร้อนๆนะคะ ลายเส้นตัวเลขโชคลาภงวดวันที่1ธันวาคม 2566 นะคะ ขอให้ท่านผู้ชมช่องมะลิ CHANNEL มีโชคลาภร่ำรวยทุกคนนะคะ ดูให้ชัดเจนไปเลยนะคะท่านผู้ชมจะมีอยู่2หางนะคะ เลขจะมีอยู่2หางนะคะ สังเกตดูให้ดีๆ ตรงคำว่ารวยรวยนะคะ สังเกตดูให้ดีนะคะ ตรงคำว่ารวยรวยนะคะท่านผู้ชมเห็นแล้วเป็นตัวไหนนาะท่านผู้ชมเห็นเป็นตัวเลขโชคลาภตัวไหนนะคะท่านผู้ชมเห็นเป็นตัวเลขโชคลาภตัวไหนก็เขียนคอมเมนต์บอกด้วยนะคะ เป็นการแบ่งปันตัวเลขโชคลาภนะคะ จะได้มีโชคลาภก้อนใหญ่ไปด้วยกันนะคะ ยกช่องไปเลยนะคะมะลิเห็นแถวแรกนะคะ105ใช่ไหมคะท่านผู้ชม หรือว่า501นะคะ อันนี้เป็น105หรือว่า501นะคะ ตัวเลขสวยงามนะคะ ตัด2ตัวนะคะ เป็นเลข05นะคะ เป็นเลข01ก็ได้นะคะ เป็น05 01ก็สวยนะคะท่านผู้ชมสำหรับแถวแรกนะคะ ที่มะลิแปลนะคะที่เห็นนะคะ ดูง่ายๆ แปลง่าย ๆนะคะ ลายเส้นดูง่ายแปลง่ายมากนะคะสำหรับแถวที่2นะคะ ตรงกับคำว่ารวยๆนะคะ สังเกตดูดีๆนะคะ ตัวสีแดงๆนะคะ <laughs> มะลิเห็นเป็น755นะคะ เห็นเป็น755นะคะ สวยงามมากนะคะท่านผู้ชม หรือว่า557ก็ได้นะคะ ถ้าตัด2ตัวก็จะเป็น75และ55นะคะ ถ้าตัด2ตัวนะคะ ตัวเลขสวยนะคะก็จะเป็น75และ55นะคะ เป็นเลขสวยงามนะคะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมชอบตัวไหนก็พิจารณาตามความชอบความพอใจของท่านผู้ชมนะคะ อันนี้สำหรับมะลิแปลให้ท่านผู้ชมฟังนะคะ แปลง่ายๆนะคะ เลขลายเส้นตัวเลขนะคะ ชัดเจนมากนะคะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมเห็นเป็นตัวเลขตัวไหนเนาะ ท่านผู้ชมแปลให้ด้วยนะคะเขียนคอมเมนต์แบ่งปันก็ได้นะคะจะได้มีโชคลาภด้วยกันนะคะเพราะว่าอาจจะเห็นไม่เหมือนกันนะคะดวงวาสนาอาจจะไม่เหมือนกันนะคะคนหนึ่งอาจจะเห็นเป็นตัวหนึ่งนะคะอีกคนหนึ่งอาจจะเห็นเป็นตัวหนึ่งนะคะก็อยู่ที่ดวงวาสนายังคะยังไงก็ขอ ให้ท่านผู้ชมมีโชคลาภก้อนใหญ่นะคะ ให้ท่านผู้ชม ทุกคนรวยยกช่องไปเลยนะคะ มีโชคลาภก้อนใหญ่ในงวดวันที่1ธันวาคม2566นี้นะคะมะลิแปลให้ฟังนะคะขอตัวเลข ได้ไม่เยอะนะคะท่านผู้ชม แต่แปล3ตัว2ตัวตัดให้ท่านผู้ชมนะคะตัด2ตัวให้ท่านผู้ชมด้วยนะคะ ก็ไม่ได้ว่าให้ท่านผู้ชมเอาทุกตัวนะคะท่านผู้ชมชอบตัวไหนเอาตัวนั้นนะคะแต่จะเอา1หาง2หางก็ได้นะคะ เลขตัวไหนที่ตรงใจกับท่านผู้ชมก็เอาไปนะคะวันนี้มาแบบด่วนๆนะคะท่านผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ ดูฟังอย่างมีสตินะคะพิจารณาตัวเลขโชคลาภอย่างมีสตินะคะเพราะว่าสิ่งเหล่านี้เป็นการคาดคะเนเฉยๆนะคะไม่มีใครรู้ว่าจะเข้าไม่เข้านะคะไม่มีใครสามารถอย่างรู้ได้นะคะเพราะฉะนั้นดูฟังอย่างมีสตินะคะ จะอะไรมากมายกับสิ่งเหล่านี้ก็ไม่ได้นะคะฟังไปดูไปนะคะลองซื้อเล็กๆน้อยๆดูนะคะเผื่อจะมีโชคลาภนะคะ ถ้าเราดวงดีต้องถูกแน่นอนนะคะถ้าเราดวงดีมีโชคต้องได้แน่นอนนะคะยังไงก็ขอให้ท่านผู้ชมรวยยกช่องเฮงๆรวยๆปังๆนะคะกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ